แชร์กันเหมือนอาตมาจะตักอาหารตั้งแต่ เริ่มต้นอาตมาจะหันไปดูว่า พระมีกี่รูป โยมมีเท่าไหร่ เราตักคนแรกจริงอาหารยังเต็มดูเยอะเราใส่จมูกมามเลยแล้วเราบอกอาหารเยอะ คนสุดท้ายอ่ะ คนที่สองร้อยเขามีกินไหม เราเป็นคนที่หนึ่ง แต่มาก็ดู หรือไม่มีใครพระสี่องค์ไข่มีอยู่สองลูก ถ้าเราลูกหนึ่งพระไม่ไม่ได้ ถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่งเลขสามเออ พระสี่รวมทั้งเราเอาซีกหนึ่ง มันคิดอย่างนี้แชร์กัน นั่นคือถูก ทำถูก ไม่ใช่ว่า เราทำตามความรู้สึกไม่ใช่ แต่มาไม่เห็นด้วยนะไม่ว่าใครจะเป็นพ่อแม่เป็นลูกอะไรก็ตาม ถ้าเราทำเพื่อคนอื่นมากเกินแล้วทำให้ตัวเองลำบากเกินไปนะอาตมาบอก วิธีนี้ผิด ผิด คุณอยากให้ลูกมีความสุขสบายแค่ไหนไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น ตรงกันข้ามเราจะสอนก็ผิดก็ได้แต่ไม่โยมไม่สอนให้เขา รู้คุณค่าแห่งความเป็นคน สอนให้เขารู้จักบุญคุณรู้จักกตัญญูรู้จักคุณธรรมรู้จักศีลธรรมรับรองได้ นั่นคือโยมให้สิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่าให้วัตถุ อย่านึกว่าโยมให้วัตถุแล้วนั่นคือเขาจะไปรอดนะ ไม่แน่เขาอาจจะไปไม่รอด ถ้าเขาไม่มีคุณธรรม โยมว่าจะมีความสุขนะ เดี๋ยวเขาไปทำร้ายคนอื่น หรือเขาคิดไม่เป็นมีแต่เราป้อนเขา เดี๋ยวก็ถูกคนอื่นเขารังแก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนใหม่ ให้เมื่อถึงเวลาที่ควรให้ ติควรติเมื่อถึงเวลาต้องติยกย่องเมื่อถึงเวลายกย่อง ปรามเมื่อถึงเวลาต้องปราม มันมีบทของมัน โยมนึกถึงรถที่โยมขับที่โยมนั่ง เขาไม่ขับเกียร์เดียวหรอกถ้าขับเกียร์ใดเกียร์หนึ่งรถคันนั้นพัง ชีวิตโยมใช้แบบ เกียร์เดียวนะ ไม่ใช่ละ อาตมาจึงบอกความลำบากสอนให้เราอดทน ความอดทนสอนให้เราเป็นคน ตรงเนี้ย มันคือวิญญาณแล้ว มันคือวิญญาณแล้วความลำบากสอนให้เราอดทน ความอดทนสอนให้เราเป็นคน เป็นคนที่รู้จัก การใดต้องรอ การใดที่ต้อง อดทน มันมีคุณค่าขึ้นมาคนที่ไม่มีความอดทนโยมรู้ไหมเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลย ไม่มีเลย แล้วก็ไร้ค่าด้วยนะคนที่ไม่มีความอดทน คนที่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรกลายเป็นคนเกียจคร้าน คนที่ไม่เคยเสียสละเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยโอ้โหโยม ต่อให้โยมให้อะไรเขาทั้งหมดคนคนนี้ก็คือคนเลวอยู่ดี เขาไม่มีอะไรทำให้โยมปลื้มใจหรอก อย่าไปคิด ว่าเรามอบทุกอย่างให้เขาแล้ว เขาจะพบ ความสำเร็จหรือชีวิตเขาจะมีความสำเร็จแต่มาบอกคนนี้คือคนล้มเหลว คนล้มเหลว ทำไมล้มเหลว คุณได้อะไรมา คุณยังไม่รู้จักคุณค่ามันเลย นี่ก็ล้มเหลวแล้ว ฉะนั้นไม่ว่าอะไรโยม ถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งนั้น สิ่งที่โยมมีทั้งหมด มันคือความล้มเหลว เห็นไหม อาตมาเคยเปรียบเทียบอาตมาและเคยเจอคนที่มีฐานะ ร่ำรวยมาก มรดกเยอะมาก ตระกูลใหญ่มาก ไปเช็คก็เป็นดูปอง ทองคำฝังเพชร ถวายให้อาตมาเลย เลิกบุหรี่วันนั้น แต่อดีตนี้เคยคิดฆ่าตัวตายมาถึง สามสี่ ครั้ง แล้วก็ฆ่าตัวตายมาด้วยไม่ใช่แต่คิดขณะอยู่โรงพยาบาลนะพอฟื้นเสร็จแม่เข้าห้องน้ำเผลอมา กำลังปีน กำแพงที่จะกระโดดลงไปที่เป็นขอบของโรงพยาบาลโอ้ย แม่เห็นแล้วจะช็อกตายแม่ก็ร้องทำไมทำอย่างนี้ลูกต้องการอะไรแม่มีให้ทุกอย่าง รถแม่ก็มีเจ้ายี่ห้อไหนคันไหนลูก บ้านแบบไหนลูกต้องการ เสื้อผ้าแบบไหนลูก แหวนวงขนาดไหน อาหารแบบไหนลูก ภาชนะยังไงลูกบอกแม่มาแม่ให้ครบหมด เขาไม่ต้องการ เขาล้มเหลวทางจิตวิญญาณ เขาอ่อนแอ เขาไม่รู้จักคำว่าอุปสรรคที่เขาจะต้องลุกขึ้นมายังไงหรือผิดหวังแล้วเขา ต้องให้คนตามใจอะ ถ้าขัดใจไม่ได้นะประสาทขึ้นเลย ว่างไม่มีอะไรนะเอาเงินแจก แม่บ้าน เอามานั่งเล่นไพ่กัน ชนะก็เอาไป แพ้ก็เอาคืนมาฮะ นั่น งานอดิเรก ทีวีมีทุกชั้น แต่มาบอกโยมรู้ไหม โยมเหมือนนางฟ้าท่องแดนนรกโอ้ถูกใจใหญ่นึกว่าโกรธจะมา ตานี่มีประกายเลยอยากจะฟังอาตมาบอกโยมเหมือนนางฟ้า ทำยังฟังเฉยๆนะบอก นางฟ้าท่องแดนนรก ตามีประกายโอ้โหสดชื่นขึ้นมาโรคจิตจริงๆไงนี่ จริงๆ อาตมาบอกโยมรู้ไหม คนยากคนจนหาเช้ากินค่ำตากแดดหน้าดำกว่าเขาจะได้ทีวีสักเครื่องหนึ่ง มันเหมือนเขาต้องมีความฝันและความหวังเขาเก็บหอมรอมริบมาเป็นปีหรือหลายๆเดือนกว่าเขาจะซื้อ ทีวี สีสักเครื่องหนึ่ง มันเขากับพอได้มาเขามีความสุขเขาหวงแหนมัน เขาดูอย่างมีความสนุกสนานแต่ของโยม มันไร้ค่าที่มีทั้งหมดเลย เพราะโยมได้มาจากสิ่งที่โยมไม่รู้จักคุณค่ามันเลยแม้ชีวิตโยมโยมไม่รู้จักคุณค่าเลย รู้หรือเปล่าว่าเขาอยากจะมีชีวิตแบบนี้ เปิดตู้ ก็มีเสื้อผ้าเขารีดให้เรียบร้อย นั่งบนโต๊ะก็มีอาหารมารองรับ จะไปไหนก็มีคนนำพาส่ง อยากจะซื้ออยากกินอะไรก็รูดบัตร อยากจะไปช้อปปิ้งไหนก็ไป เขาอยากได้ชีวิตแบบนี้ แต่คุณกลับ ไม่เห็นค่ามันเลยอ่ะ ไปไปเป็นกรรมกรสักเดือนไหม เดี๋ยวพาไปแบกไม้ชุดอย่างเงี้ยถอดออกหมดเอาเอาผ้าสลงขาดขาดไปให้หน่อย เอาสักสองชุดพอ เอาเนื้อเป็นกระสอบมาหน่อยให้มันคันๆหน่อย จะได้รู้ พัดลมไม่ต้องมีคืนนี้นอนนี่ทีวีไม่มีเนาะ เผื่อจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนนางฟ้า และคนคนนี้ เขากำลังตะเกียกตะกายเพื่อมาเป็นเรา แต่เรากลับฆ่าตัวตาย บ้าเปล่า สติดีหรือเปล่า เอาสมอง มีหรือเปล่า คุณมีทุกอย่างแต่ทำไมคุณไม่มีความสุข ใครว่าชีวิตคือวัตถุ วัตถุห้อมล้อม กินอาหารมื้อเป็นหมื่นโอ้โห แต่งชุดเหมือนกระต่ายน้อย ฉีดน้ำหอมเนี่ยโอ้โหวันละครึ่งขวดเมาตาย โยมไม่เมาแต่พระเมาอ่ะ หนักไอ้นี่หนักฉีดหนักตั้งแต่หัวจนเท้าฉีดหนัก โดนลมไม่ได้ถุงน่องเพียบ ใส่ซะจน ไม่ใช่คนไม่ธรรมดาหรือคนไม่ปกติก็ได้จะบอกเนี่ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้ แต่มาถามว่า มันอะไรโยม โยมกำลังมองว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบชีวิตมีแต่วัตถุใช่ไหม เขาบอกใช่ ไม่มีใครเข้าใจโยมใช่ไหมเขาบอกใช่ ถ้าเขา ตอนเป็นเด็กถ้าเขาแค่ร้องปุ๊บต้องการอะไร หามาให้เลย พอเจ็บนะเจ็บนิดเจ็บหน่อยโอ้ยใคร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 ทำตีคนนั้นจ้ะ เขาเป็นคนไม่เคยมีความผิดอะไรเลย ไม่ต้องมารับรู้อะไรเลย นึกว่าเลี้ยงถูกเหรอ นึกว่าใช่เหรอ ยายเขาลำบากนะ สุดท้ายภูมิป้องกันไม่มีเลย อยู่ขนาดนี้จะฆ่าตัวตายแต่มาโอ้โหขนาดคนเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาลยังไม่ยอมตายเลยโยม ใช่ไหม ฉายแสง คีโมจนหัวล้านหมดแล้ว ยังไม่ยอมตายอ่ะ ยังแข็งใจอยู่อ่ะ ไอ้นี่มันแข็งแรงแท้ๆมันจะกระโดดตึก นรกชัดๆเลยโยมเนี่ยเอามาบอก แม่ดีใจใหญ่ลูกตั้งใจฟังถวายบ้านหลังหนึ่งนะสิบล้านนะยุคนั้น ทำไมไม่รับนึกแล้วยังเสียดายอยู่ แต่ว่ามันคืนไม่ได้แล้วถ้าย้อนได้จะมารับนะวันนั้น ตั้งเป็นบ้านเป็นมูลนิธิไปเลยใช่ไหม แต่ว่า มันแล้วไปแล้วเพราะเราคิดยังไงรู้ไหมตอนนั้นคิดว่า เราเป็นอิสระพระ บาทบริหารท้องจีวรบริหารกายจะไปไหนโผบินสบายไม่ต้องมายุ่งอาตมา มีกระบี่เล่มเดียวพอแล้วจอมยุทธ <laughs> ยุคนั้นนะ เหมือนในหนังคิดว่าชีวิตเรามันในหนังยังธุดงค์อยู่เหมือนจอมยุทธนะแวะที่ไหนไม่เกินเดือนสองเดือนสามเดือนก็ไปแล้ว เออพอ ถึงอีกวันหนึ่ง มันเปลี่ยนไป ชีวิตมันเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยนความอ่านมันเปลี่ยนมันมองอะไร เมื่อก่อนเรามองเฉพาะตัวเรา เราแบบสบายแต่ตอนนี้เรามอง ไม่ใช่เราคนเดียวแล้ว เรามีบริวาร มันต่างกันไป จึงบอกยิ่งเห็นชีวิตและอาตมาบอก โยมเหมือนนรกชัดๆเลย ชีวิตต้องการอะไรถามจริง ต้องการความสุขใช่ไหม โยมหาไม่เจอหรอกความสุข เพราะสิ่งที่โยมมีอยู่โยมไม่รู้ว่าสุขใช่ไหม โยมต้องไปเริ่มกลับไปสู่ความไม่มีก่อน ไปเดินถอดรองเท้าวันนี้ ไม่มีหวีที่จะหวีผม แม้น้ำอบน้ำหอมไม่มีน้ำไม่ต้องอาบวันนี้ ข้าวกินตอนมื้อเช้า เอาปลาทูซาวข้าวกินดีกว่าแมวหน่อยพอแล้ววันนี้ โน่จะมีอาหารอีกทีก็ตอนเย็นไข่ทอด ราดน้ำเปล่า อยู่เงี้ยสักเดือนหนึ่ง โอ้โหโยมเชื่อเปล่า เห็นอะไรนี่อร่อยหมดทีนี้ เริ่มรู้แล้วเสื้อผ้าสวยๆไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่ผ้าดีๆไม่ให้ใส่รถไม่ให้ขึ้นเดิน เดิน อีกสักสองเดือน สอนให้เขารู้ไงว่าเนี่ยชีวิตลำบากไหม ถ้าลำบากแล้วอย่างนี้สบายยัง มันไม่มันไม่มีข้อเทียบไง เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไงเขาเริ่มจากแปดเก้า เขาไม่มีภูมิเลย คนประเภทนี้เยอะนะ เยอะนะ เดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวปี๊ดอะไรขัดใจก็ไม่ได้ อะไรอ่ะ ปลาเข้าปลาของเดี๋ยวไปซื้อใหม่ เงินเยอะ คนเริ่มไม่ควบคุมตัวเองไง สุดท้ายเงินมันไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง แม้แต่ตัวคุณเอง คุณก็ไม่ได้ได้อย่างที่คุณคุณอยากจะได้ คุณกลับรู้สึกเบื่อเบื่อกับสภาพชีวิต ทั้งที่คุณกำลังสุขสบายอยู่ คุณไม่รู้จักมันเลย ไปไปนอน ข้างตู้โทรศัพท์ใต้สะพานสักคืนไหมให้ยุงกัด มันจะได้รู้ไง ไปใส่รองเท้าแตะหรือถอดรองเท้าเดินสักเดือนหนึ่งจะได้รู้ ว่าชีวิตที่ตัวเองมีอยู่ตรงนี้โอ้โหใครเขาก็อยากได้ แต่ตัวเองกลับ เหมือนนรกแท้ๆเลย โยมเห็นหรือยังทีนี้ เขาไม่เข้าใจชีวิต และเขาก็ไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่เขามี และเขาก็ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่มีนั้นมันคือความสบายและทำให้เขามีความสุข โยมคิดสิ เราต้องให้เขาเอาใจเราตลอดเวลาเนี่ยมันได้ไหม ไม่ได้หรอก เขาพังตรงเนี้ย เขาพังตรงเนี้ย เพราะเขาไม่รู้เรื่องการรักษาจิต ดูแลจิต หรือยามเกิดอะไรขึ้นเขา ไม่มีภูมิ น่าสงสารนะ จริงๆเป็นคน คนอ่อนโยนนะใช้ได้ แต่คนเหล่านี้ความคิดเขามันฟุ้งมากจิตเขาปรุงแต่งเยอะ เขาทุกข์กับสองอย่างนี้นะ ทุกข์สองอย่าง ความคิดที่ฟุ้งซ่านจิตที่ปรุงแต่งเยอะ เขาไม่ได้ทุกข์เรื่องกายเลยนะ โอ้ทางกายเขามีครบ เกินพอเลยล่ะแต่ทางใจเขาขาดแคลนมากเลย ถ้าก็บอกชี้นกต้องบอกนกนะ โยมนี่มันแมวแท้ๆบอกนก เอาปัญญาอ่อนตามสิ เอานกนกค่ะ มันบอกนกไงกับแมวเอาแมวค่ะเอาแมวเอาไงกันแน่เนี่ย พออารมณ์ไม่ดีกูบอกว่านกก็ต้องนกที่ โยมจะอยู่กับมันไหม เดือนละแปดหมื่นเนี่ยก็มาพอแปดชั่วโมงต่อมาก็ลาออกแล้ว ไม่ใช่ เราต้องไปสนองกับคนแบบนี้ตลอดมันไม่ใช่หรอก โยมจะนั่งใส่หัวบอกมึง ไม่รู้คุณค่าชีวิตเลย กูอยากจะได้แบบนี้แต่กูมาไม่ถึงเอง <laughs> ส่วนมึงอะได้แล้วมึงกลับทิ้งมัน กูเลยเสียดายแทน อ้าวสมควรเวลา